สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะวันนี้ก็ บรรยากาศนะคะ ฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ มาดูมาดูสภาพของยายบุญหลาย ค่ะสภาพของยายบุญหลายนะคะ เล่นโคลนมาเต็มตัวเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพายายไปอาบน้ำนะคะ ช้าๆคุณยาย ค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะพายายมาอาบน้ำตั้งแต่เช้านะคะ ดามอย่าไปไกลขาเขา ไอ้เจ้าดำนี่ตลอดเลย ไม่เข็ด ค่ะ ก็ในระหว่างที่รออาบน้ำนะคะ ตอนนี้ก็มี เพื่อนๆอาบน้ำอยู่นะคะ ก็พายายรอก่อนนะคะ ฝนเพิ่งตกช่วงเช้านี่เองนะคะ ตกช่วงตี ตีสี่นี่เองนะคะ ค่ะ ก็จะเอายายมาถูตัวรอนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนช้างอาบน้ำอยู่นะคะ สองเชือกนะคะ พื้นที่อ่างอาบน้ำยังไม่ว่างก็จะพายายมาถูตัวก่อน ไม่รู้ว่ายายจะถูให้หรือเปล่า ค่ะ ก็กราบขออภัยแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะคะ บางทีแม่ควานก็ไม่มีเวลานะคะ เพราะว่า ตื่นเช้ามาน้องป้างก็เอายายมาอาบน้ำเลยนะคะ แล้วก็แม่ควานก็ไม่มีเวลามาถ่ายคลิปนะคะ แม่ควานก็ต้องรีบทำกับข้าวให้ ลูกชายไปทำงานนะคะ ก็เลยไม่มีเวลามาถ่ายคลิป ค่ะ พายายมาถูต้นไม้ทีไรได้แผลทุกทีนะคะ ดินบนหลังเต็มเลย อ้าวทำไมถอยอย่างนั้นล่ะยาย เหยียบไม่ยัง อ่ะถอย ดูถอย อ๋อ เจอลำดวนนะคะ ยายก็เลยถอยเลยนะคะ เจอเพื่อนเก่า <laughs> ลำดวนเขาอาบน้ำแล้ว แต่ยายบุญหลายยังไม่ได้อาบเลย สภาพของยายบุญหลายนะคะ อันนี้คุณยายลำดวน เด็กหญิงลำดวน <laughs>
อ่า
อำยาดำไม่ใช่บอยแมนยายได้นั่นมาพี่
สวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะสวยก็เร็ว สวัสดีค่ะยัง
อ่ะทักทายแม่แม่ยามเช้าหน่อยเร็วยาย
สวัสดีตอนเช้าก็เร็วบนสูงเร็ว
สวัสดีค่ะ เสียงด้วยเสียงด้วย
เสียง
ขาด้วยขา
เสียง แหม ข้านี่ บนสูงเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่เร็ว
บนสูงเร็ว บนสูง
เสียง <laughs> มันใช่ยายบุญหลายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จำยายไม่ได้เลยนะคะ ยายแปลงโฉมใหม่ <coughs> อันนี้ก็คุณยายสีไพนะคะ ก็อาบเสร็จแล้ว
มามามา
คุณยายอ้วนจนเดินไม่ไหวแล้ว ยายเดินเร็วๆยาย
ตาม
โอ้ย โบจ้ะ
บอกา มักหยอกคน
มามา
โอ้ยโอ้ยยายยายยายบ่อยากยางเลยอ้วนแห้ง
มา มา
แดงเยอะมันเนี่ยโอ้ แดงลายกันยัง แดง
ดูคุณยายนะคะ อ้วนตุ๊บไม่อยากจะเดินเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยว ถึงรอบของบุญหลายแล้วนะคะ บุญหลายมาอาบน้ำแล้วนะคะ ไปดำ ไม่ได้เอาแปรงมาขัดด้วยนะคะ จะล้างออกง่ายหรือเปล่า ค่ะก็ฝากแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมช่องพังบุญหลายแล้วที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับคุณยายบุญหลาย ก็ฝาก แม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ เพื่อยอดซับจะได้ถึงพันเร็วๆนะคะ เพราะว่า แม่ควานก็ได้ยินข่าวมานะคะ ว่ากลัวเขาจะปิดช่องนะคะ ช่องไหนยังไม่ถึงพันนะคะ ไม่ถึงพันซับเขาจะปิดช่องนะคะ ก็ฝากแม่ๆช่วยกดติดตามให้กับคุณยายด้วยนะคะ ก็เป็นเพียงช่องทางหนึ่งนะคะ ที่แม่ควาน จะหาเลี้ยงชีพตัวเองได้นะคะ ก็ฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาติดตามให้กับยายบุญหลายด้วยนะคะ ค่ะน้องปางก็จะต้องเตรียมตัวอย่างนี้ตั้งแต่เช้านะคะรีบอาบน้ำให้ยายแล้วเอายายไปผูกมาแต่เช้านะคะเพราะว่าน้องปางรีบไปทำงานแต่เช้านะคะ ก็เลยต้องเอายายมาอาบน้ำแต่เช้า แม่ควานก็ต้องรีบไปทำกับข้าว เพราะว่าแม่ควานยังไม่ได้หุงข้าวให้น้องป้างเลยนะคะ คุณยายหันหน้ามานี่หน่อยเร็ว
เบ็ดมาเบ็ดมาเบ็ดมา
เพราะว่ามันไปฝั่งนู้นไม่ได้
เบ็ดมา หมุน หมุน
<laughs> ค่ะก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะเวลาแม่ควาน ไลฟ์ขายผลไม้ก็ฝากแม่ๆใจดีใจบุญทุกท่านเข้ามากด ไลค์กดแชร์ให้กับพังบุญหลายด้วยนะคะเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นให้กับช่องเล็กๆด้วยนะคะ
โอ้ย ไปเร็ว เอา ตามลง ตามหัวลง ตาม ตามลง ตามลง เอา ตามลง แล้วเป็นยังสิขึ้นไปอาบน้ำเลยนี่แหมตามลง ตาม
<laughs> บอกอย่างหนึ่งเห็นอย่างหนึ่ง
เอา
บนหลังยายมีแต่โคลนเลยนะคะ
เออ
ต้องใช้มือแกะโคลนออกนะคะถึงจะล้างตัวได้
อียามบ่ขึ้นคือบ่ถู
อืม
เอา
กอกน้ำหักได้นั่นยาย
เอ๊ะ
ถูถือกอก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ นี่ เหรอฮะ ฮะ
ค่ะก็ อาบน้ำให้เสร็จก็จะเอายายไปผูก กินหญ้าต่อนะคะ <coughs> ไอ้เจ้าดำนี่ก็วิ่งตามตลอด <laughs> อันนี้ก็ ผู้จัดการก็บอกว่าถ้าเปิดปางก็จะแจ้งให้ทราบนะคะว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะก็ต้องรอไปอีกนะคะรอไปต่อนะคะ ก็ได้ซ่อมแซมเยอะนะคะ เพราะว่ามันผุหมดแล้วนะคะก็ต้องได้ซ่อมแซมอีกเยอะนะคะถ้าสมมติว่าปางเปิดนะคะ ค่ะบรรยากาศในช่วงเช้าก็จะเงียบหน่อยนะคะแม่แม่จ๋าก็จะเงียบหน่อยนะคะ ว่าจะพายายกลับบ้านก็ยังไงยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้แม่ควานก็ สองจิตสองใจนะคะทั้งอยากกลับบ้านทั้งอยากอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่า ช่วงนี้แม่ควานก็ไร้ลำบากนะคะก็ ภาระหน้าที่ก็เยอะนะคะ จะกลับบ้านก็กลัวไม่มีที่อยู่นะคะไม่มีโรงช้างให้ยายก็เลยตัดสินใจอยู่ที่นี่บ้างนะคะเวลาไร้ขายยากก็ บางทีแม่ควานก็ อยากจะพายายกลับไปอยู่บ้านนะคะแล้วก็เปลี่ยนคนเลี้ยงใหม่นะคะ บางทีแม่ควานก็เหนื่อยแล้วนะคะอยากจะวางมือกับคุณยายแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านแม่ควานก็ไม่มีคนอยู่กับพ่อกับแม่นะคะไม่มีคนดูแลพ่อกับแม่นะคะแม่ควานก็อยากจะกลับบ้านด้วย อีกใจหนึ่งก็กลัวสวนจะเปิดแล้วนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ก็เปิด ก็เห็นหลายๆสวนเปิดสวนแล้วนะคะ ก็อยากให้เปิดเร็วๆนะคะจะได้ทำงานเร็วๆนะคะ ค่ะก็ฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพังบุญหลายด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ ไม่มีอะไรมากนะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้แม่ควานขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ